ไม่รู้ว่ะ ตัวใหญ่จังวะ ใหญ่เหรออุ้ยข้างหน้านู่นปลาเก๋านู่นนู่นอันนี้ก็กิน โทษทีนะครับปั่นไม่ถนัดครับ ตายตายตาย โอ้ตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ย อุ้ย ตัวใหญ่เว้ยสวิงสวิงตักสวิงตัก สวิงตักไอ้โซโซ เอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาไปก่อน เอาปั่นเอาโอ้ย หาเรื่องเหนื่อยแล้ว ให้คนปั่นไม่ถนัดมาปั่นเนาะ เอา เห็นแมวเราครับเอาดูเขาดำนี่ปล่อยสองข้างอ่ะ ได้ปะอุ้ยฟันมันคมนะ อึ๊บป้าดโอ้สองตัว อู้ เอาเข้าไป มาค้าไก่น้ำลึก สู้สู้เราต้องสู้สู้ <laughs> ปลาเก๋าอีกแล้วมั้งนี่เนาะ เก๋าครับออกมาล่องปลาเก๋า นะล่องน้ำลึกน้ำ40 กว่านู่นแหละยัน55นั่นแหละพอแล้วลึกกว่านั้นก็ไม่เอาแล้ว เอา โยกโยกเข้าไป อย่ากัดฟันเด้อกินข้าวไม่ได้เด้อตอนเย็นน่ะ <laughs> โอ้ยน้ำลึกเนาะ มายังมายัง มันมากลางน้ำมันก็เบาแล้วมั้งปกติอ่ะ เอากินแล้วของผมก็กินแล้วนี่ เฮ้ยกินแล้ว โอ้ยอยากได้ปลาแดงนะยาวมาลอยสายเนี่ย มายัง มาแล้วเว้ยปลาเก๋าโอ้ยกี่ตัวน่ะโอ้ย3โอ้ย โอ้ยไหนไหนถ่ายรูป นี่ บอกหัวหน้าทีมนี้เป็นไหมแบบนี้เป็นไหมบอกหัวหน้าทีมนี้ตกเป็นไหมแบบเนี้ย <laughs> เอา
กลัวว่าจัก
ฮะ
แต่กลัวว่าจักแล้ว
เออ
ไปเลย
เก๋า ดึงมาเบีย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 งไปคันมา เกี่ยวกัน ยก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 
นี่ยัง
<laughs> เก๋าเก๋าลูกปลาเก๋า นู่นแม่มันไปกินคันนู่น
หมาหน่อย
เก๋าอีกแล้ว แจ๋ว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  เก๋าครับปลาเก๋า เอาให้เอวหักไปเลยน้ำมึงลึกอ่ะ <laughs> โยกทั้งหัวสั่นหัวคอนหมดอ่ะ มันมาอยู่น้ำลึกนะปลาเก๋าเนาะชอบมาอยู่น้ำลึกนะสมชื่อเนาะ ไก่ก็ไก่ เพื่อความมัน คันใหญ่ยังพอหลอกโยก เนาะ ถ้าพันเป็นคันจิกอ่อนคันอ่อนๆหน่อยโอ้โยก ปลาครึ่งโลยังกับปลาตัว3 โลเลยคันจิกอ่ะ ครึ่งโลนี่ก็ใหญ่แล้วจะไปหาตัวไซส์โล2 โลเนี่ยโอ้หายากปลาเก๋า ครึ่งโลนี่ก็ใหญ่แล้วตัวกำลังกิน ปลาทีโต นี่โดนโอ้เกี่ยวกันมานั่นนะเกี่ยวกันมาพ่อใหญ่เกี่ยวกันมา โอ้โหลอยริ้วเลย เครื่องจ้าปลาทีโต เอา ไหวไม่ไหว ทีละมั่งเหรอไม่ใช่ไปเกี่ยวของเขาเหรอ ฮะ เก๋านะดมสายดมสาย เอาละครับ ตกปลาเก๋ามันๆครับ ดูกัน ดูการโยก มุมถ่ายเรามีมุมเดียว ใหญ่ปะ คืออยู่เนาะน้ำหนักได้น้ำหนักได้อยู่เนาะ ครับครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็กิน เอ้ยเอาโอ้ย
เปรี้ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กันนี่
ข้างหลังก็กินอันนี้คันนี้ก็กินโอ้ย โอ้ยแล้วมากินข้างไหนไม่กินข้างที่ไม่ถนัดด้วยนี่พระคุณเอ้ย
คนหมุนซ้ายมีอยู่คนเดียวทั้งลำเรือ
โอ้ยแล้วมาปล่อยหลายคันแล้วก็ไม่เอาด้วย โอ้ย
ติดกันมาเปล่าเนี่ย
ไม่ คนละตัวคนละตัว ไม่รู้ว่ะ ตัวใหญ่จังวะ ใหญ่เหรออุ้ยข้างหน้านู่นปลาเก๋านู่นนู่นอันนี้ก็กิน โทษทีนะครับปั่นไม่ถนัดครับ
เอาค่อยๆกำลังเร่งอยู่ใจเย็น
ตายตายตาย โอ้ตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ย
อุ้ย
อุ้ย ตัวใหญ่เว้ยสวิงสวิงตักสวิงตัก สวิงตักไอ้โซโซ เอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาไปก่อน เอาปั่นเอาโอ้ย หาเรื่องเหนื่อยแล้ว ให้คนปั่นไม่ถนัดมาปั่นเนาะ เอา ไอ้แมวเราครับเอา ดูเขาดำนี่ปล่อยสองข้าง
เป็นเบอร์3,000ตาย
ไม่ให้คนที่ไม่เป็นมันลำบากอีก ไอ้นี่แหละน่าจะมาคู่มั้ง ตัวใหญ่ด้วยสวิงอะ สวิงนุ่นขาวโพลนมาเลยนุ่น มาแล้วเฮ้ยอันนี้ยกเองนี่ได้นี่หว่า ได้ปะอุ้ยฟันมันคมนะ อึ๊บป๊าดโอ้สองตัว อุ้ยไหนไหนไหน อุ้ย
ไม่เอาอาละวาดนะครับ
อย่าหาทำ
อย่า
อย่าหาทำอย่าหาทำ
โอ้กลืนเลย
สวยงาม
กลืนเลย
มือขวานั่งเงียบ <laughs> หรือฟันนี่ฟันยังกับฟันลูกหมาเนาะ ตัวมันใหญ่ฟันคมมะ อ่ะ
เจอเลยครับ
สนุกสนุกครับยาวไปยาวไป เกี่ยวกันบ่ โดนปลาใหญ่ได้ละมั้ง
สงสัยหมดสากเล่นขาดเลย
กึกกึกก็โดนแล้วล่ะ เป็นแถวทุกไม้จ้าทุกไม้จ้า เจอกันทุกไม้จ้า โอ้นี่อยู่กับผมนี่โอ้ย โอ้ย ไหวปะไหวครับใจเย็นน้ำลึกน้ำลึก
ตีเยี่ยปอมเมตร87หนึ่ง
ฮะ จิบจิบเนาะ
ไม่เดียวพุ่งคำไว้อยู่นี่
<laughs> โอ้ยมุมถ่ายแล้วมีแค่นี้ครับปลาเก๋าปลาเก๋า ไม่ดูกำลังตัวเองเลยไม่ดูอายุตัวเองเลย ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
งัดงัดครับงัด
อ๋อ
น้ำแค่40 เมตรเอง
จิบจิบอ่ะ
เข้าไป
เออโอ้ยโอ้ยสู้เว้ย ดีนะเปลี่ยนลอกตัวใหญ่เนาะ
ถ้าเป็นเบอร์เล็กเรียบร้อย กันกัน แขนปวดเลยครับ
<laughs> โอ้ยเอาสวิงแล้วมั้งเนี่ย มาแล้ว ปลาเก๋าโอ้ยเขาชอบแต่แบบนี้ เดี๋ยว โอ้ เนี่ย จังเลย ปลาเก๋าก็ตกเป็นเด้อให้แมวอ่ะ มาแล้วมาแล้วจ้า ลอยยังข้างหน้าข้างหน้าปลาอะไรโอ้ยปอดทะลักเลยข้างหน้า ดีซีใหญ่ เก๋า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  ปลาทีโด อ๋อกินเบ็ดตาเดียว
กินเป็นตาเดียว
ตาย น้ำมันลึก ขึ้นมาไม่จมแล้ว
ไม่ต้องผูกเยอะ
อุ้ย สวยงาม น้ำลึกปั่นให้ไข่ยานไปเลย ต่อ ใหญ่ไม่ใหญ่ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยขาวโพลนมาแล้วเว้ย เอา โอ้ยซอยนกเขาโอ้ย โอ้ยยกไม่ดูพ่อใหญ่เขาเลย เดี๋ยวหางปลาฟาดปากเขาทำไงน่ะไหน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 ยกมาดูหน่อยยกมาดูหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวปลดแล้วเราก็จะปล่อยแล้วครับ ครับผลงานรวมของเรา ครับป่า เก๋า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับที่นี้สวัสดีครับ